สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีตอนรับทุกท่านเข้าสู่ซองของบาวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องการตอนนี้เฮากันในรับการแนะน้ำนอนจากชาวบ้านนี่แหละให้เข้ามาเบิ่งครอบครัวนี่เนาะเป็นครอบครัวที่ว่าทุกอยากปากมองแห้งเนาะเพิ่อนมาเนาะเฮาก็เลยจะเข้าไปสอบถามตัวจริงเนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังได๋เนาะกะเฮือนซานบาดซองเพิ่นก่อนนี้แหละวตามเที่ยวเห็นนี่นะทุกคนเนาะเป็นเฮือนมุงหญ้าคาเนาะแล้วก็แอบโดยฟ้าไม้เหี้ยทุกคนเนาะกาเป็นลักษณะนี้ ก่าโอเคเนาะส่วนเรื H ่องราวจะเป็นเท่าใดชีว I mean, ิตครอบครัวเพื่อนจะเป็นเท่าใดอาศัยอยู่ร่วกันจกคนอาศัยเพจยังเนาะเฮาก่จะลองไปสอบถามเมืองตัวจริงทุกคนว่าเพื่อนเป็นอยู่จังใดเนาะก่ารายละเอียดเฮากันยังบู้เถอะโอเคทุกคนเฮาเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะก่าโอเคเนาะตอนนี้เฮาก่ได้มานั่งน้ำเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะสบายดีครับสบายดีสบายดีสบายดีโยโยง กาเนาะทุกคนที่เพิ่นยกเบิ่งเดียวอ่ะเพิ่นพิการเนาะก็คือแขนเพิ่นเบิ่งหนึ่งอันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเนี่ยไอ,อ,ยอซื้อนี่ก็อนไอฮะปักปักแห้งๆก็ได้ยน้อฮะ,อะพ่อซื้อนี่ก็พ่อนฮะมนั่งเหงาบุ้ง ซื้อเน่งฮะฮ่าบุ่งเห็นเงินเลยทุกคนปลาค่อยๆเดี๋ยวเขาเจให้ภาษาแปลมาแปรอะผู้ใดมาแปลเขาได้ไหมผู้ใดก็ได้มานางพี่ผู้ใดก็ได้กาเนาะตะกี้เขาลมกับเพิร์เราแต่ว่าทางอ้ายเพิ่์โบผู้ภาษาลาวเนาะก็เลยว่าหาลามมะเปลเขาหาภาษาแปลเนี่ยสบายดีบ่า สวัสดีเด๋วชื่อยังก็ชื่อบุญชื่อบุญเนาะอ่าก็คือเขาจะเอามาเป็นลามให้เขาทุกคนเนาะขอบใจลาเด้อที่มาเป็นลามอันเขาเนี่ยถามมันเล่าชื่อยังก็ยงกัวอายยงกัวเนาะอายุเพิ่นจักปีละก็มันจะทรงอ่ะฮ้อัน สั้สิบปลายสามสิบปลายปีอะม่นละอ๋อเพิ่นกับมีเมียมีละมีมีลูกจกคนมีลูกสร้างคนสามคนเดี๋ยวนี้ยูนเพิ่นบ่ลูกนะเอ่อลูกชายไปเฮ็ดเบี้ยลูกสาวไปเฮ็ดเบี้ยอย่างแดีผู้น้อยนี่อ๋อยังแต่ผู้น้อยเนี่ยจ้าผู้น้อยนี่เขาหางเหียนบ่ก็ประกันทางท่อหมอเช่์ปอช่์เขา ขาวปลาซีนะออลูกไปเฮ็ดเบียกด้่ใส่กับลูกเล่าสองคนไปเวียงเฮ็ดเวียกอย่างหูะบะจัาบบหูหถามเพื่อนว่าโน้ลูกกับฟ้าเพื่อนมาให้ปะไปได้ซี่เดือนไปนี้สองคนวักวักอะสร้สางร้านมาสามร้านมาเนาะจ้าก่าาายังใครเนาะทุกคนนะกาเฮ็ดโน้ดได้อันเล่าเปลี่ยนมาอย่างคือว่าเพื่อนสร้างบ้านซองเหล้าคือแบบเป็นแบบนี้นะ ามที่ได้ยง,งนมาน่นบ้านเขาจะว่าเป็นครอบครัวนึงที่ว่าทุกยากเนาะเมือมือสุขภาพบกแคแหงอ๋อเราเป็นพิการนละ่ะเบิ่งมือนะมือมือเป็นเบืง่งใดเบิ่งนี่เบิ่งเฮาเบิงเบ่งใดเิ่นวห้เบืงแบมืออมือเรอใชมือาใ่เป็นยัางา<ะ>เออเบิ่งติเบ้ง,บงอ๋อ แขนลยนอยเนาะโดยโดยนั่งลง,งแล้วมี่เพื่อนไปทไั้งใดเดี๋ยวนี้น,ะนี่ยเออยินเสา,มารม้วนเจอเราไปให้ละไปให้เจ้าไปให้หม้วมืดละนั่นละตอนแรกม้วนหนึ่งมาเนาะอะีบแล้วเรากะบ้วนเดียวหกโมงมาละหกโมงมาเจ้าอันเล่าเล่าเพื่ไปซช่ไหมบอเป็นอย่างบพื่ไป ไปยาได้ใช่ปะเฮ็ดไฮเมื่อเราไปเบิ่งไก่อ๋อไปเบิ่งไก่ซืสิ่งที่ข้าเจ้าอาชีข้าเจ้าแม่นเฮ็ดยังเฮ็ดให้เฮ็ดให้อ๋อกะลายอยู่บ่ให้เขาน่ะลายอยู่ลายเนาะปีซ้อคนเฮ็ดมีแต่ผัวเมียเนาะแม่ลล่าอย่างนว่าเมียลาวเป็นแล้วใดก็ข้าเจ้าว่าเป็นคนบ่ค่อยเต็มร้อยเข้ามาเนั่นแม่ลล่าหน้าเมล ขขานำซ้ำปลาเนี่ยเขาเจ้านี่แบบแต่ละปีนี่อึดบ่อึดเข่าบะ่ะอึดเขา่าเดือนเดือนก้าวดิอึดรลอ่ะนั่นแ่ละเขาเขาเห็ดบุพกินอือทุกปีเลยเขาเห็ดบบไ้คือคนปกติเอาน่ะแม่นะอละอแล้วเวลาอึดเข่านี่เอาเอาเข่าทั้งได้มากินอ๋อเมียเราไปจ้างเห็ดเยี่ยนเขานั่นนั่นละ กะตอนนี้กะยังพ่อไข่มีลูกหันไปเฮ็ดเบี้ยงเนาะแม่นละกะอาชีพลักๆมันเฮ็ดเฮ็ดหายอย่างเดียวเฮ็ดหายอย่างเดียวเนาะจ้าแต่ว่าเขาให้บุพเพกินเนาะแม่นเพราะว่าเขาเจ้าอันเป็นคนพิการเนาะแม่นละอืมเนาะทุกคนเนาะลูกเพิ่นกำลังหนาหักเขาปลอยังไงก็ตะกี้ปอศีปอศีเนาะเครื่องนักเรียนกับเมียเครื่องเราก็มาคันยากันละบ่มีเมียแม่นละปึ้มเขียนก็มีซั่นน่ะ เอื้อนชาหนก็ม่่เนี่ยบ่มีบ่มีเอาล้วเวลาไปโุงนเหี้นเอามามยางเคียน่นุนส่วนไล่เด็กบรานนอกเขาไปเบื้งไล่เขาไปไปเบื้องดน่นอะแมนละไปนางฟังจซื้อนอะแมนละน้อยเอซื้อเนี่ยก็ลวซื้อเนี่ยก็ตนเบีย์เอบมร้อน้าบอู้จ ท่าเจ้ทาท้อเท่าเท่าท้อเท่อท่าเท่อน้่าเย่าเทดาเส่าเทาเทีานท่านักเร่าเท่เดีาเท่าเทอาเท่าเท่้เท่าเท่าเท่เอ่าเท่าเ่า่าทาเท่้เนาเาเ่าเ่ากท่่อเม่า่าเงินซื้อห้อ่า่าา้เเเาาทเาเเเเา มือน่าซื้อไม่เนอะเขาจะซื้อส่งกับเสียเลียนมาให้น้องเนาะกับปึ่มกับบิ๊กเนาะทุเฉพาะมือน่าถ้าเขาได้เข้ามานี่เนาะกะยักได้เนาะแม่ละยักได้แต่ว่าพอเมียเม่มีเงินแสีเนาะแม่ละเดี๋ยวนี้เขากินนี่บ่ถามคนมันน้อยเท่านันนี่จัวอ่าจัวจนน่ะอยังซีเปาซีเปาเขาเปลือกน่ะ แม่ละเออเขาาไ้นะแม่ละเขาใฮแห่ได้ไีแล้วงนะแม่ละเอาแสดงว่าเขาก็ยังกลุ่มนู้นเนาะ <บบ S 1> แต่ว่า <c oughs> แต่ว่าหนาจะพอเดือนนี้เนาะแม่ละเดือนต่อไปโบมีแล้วเนาะประมาณสองเดือนอะกะสิได้เขาาไ้แล้วเช่นกัน <c oughs> จะบวได้เทบดีเขาาไ้ยังบม่ทอแท้แม่ละอ๋อถามเพื่อนมือนู้เพิ่นยักได้ยังเดี๋ยวนี้ถามว่าเนี่ยถามว่ามีผู้ย้ายใจบุญเพิ่นช่วยเรือนี่เพิ่งยักได้ยัง Mua rồi sao mua nhiêu sáu cỡ nhiêu có nhé ló dắt tay à nè nhiêu nè giặt nè nè này nè ngân giặt nè mấy nè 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 này mình nè phơi nè nè เดี๋ยวไปเข้าไปยางเบิ้งเฮือนเพื่อนนวลหนึ่งไปอันนี้มันเฮือนเพิ่นสากได้โดนแล้วบ่ได้ส่องปีปลายลส่องปีปลายเนเวลาเพิ่นยางผลจะยางแบบนั้นเนาะทุกคนนันนี้อ่าจะยางแบบนั้นอันนี้มันเฮือนเพิ่นเนาะแม่ละเป็นเฮือน <c oughs> มุ่งหยาค่าทุกคน ในพยางเป็นคนพิการนะทุกคนจะเป็นเฮือนมุ่งอยาค่าแล้วก็อันนี <S <s be, ้เ hey. ป็นฟาไม้เ hey ฮียเฮือนสู้ดินเนาะเบิ้งเข้าไปในเฮือนเบิ้งอ๋ออันนี้เขาเขาแม่ละเขาให้ยาเนี่ยแม่ละเนี่ยบอนอยู่บนกินอันนี้บนอนเนี่ยไม่ถงปื่มเรียกเลย ทองปืนทองปื่มของชาเท่าอะแม่นละอ๋ออันนี้บนอนของน้องอ่ะเอาบ่มีผัดเสื้อบ่มีบ่มีเนาะแม่นละอันนี้พ่อแม่กับลูกนอนเหมือนกันโอ้สามคนเลยนาะแม่นละลูกชายสองคนเอ่อไปเยักบ้านละบ่อยู่ลูกสาวลูกชายอ๋อบ่มีมุ้งอ่ะบ่มีมุ้งกลางกับบ่มีน้องทุกคนแคฟฝ้ามีบ่มีเนาะโต้น้ำข่าเจ้ามาดิแม่นละ ตอนน้ำพอ่อแม่เออ์เขาเนียอ๋ตอตอนน้ำเงอนจับม้าน้องจัสามคนนอนที่นี่แล้วทุกคนก็นกคือพ่อแม่ลูกบ่มีมุกบ่มีผัสเซกมีแต่ผ้าห่มพื้นหนึ่งนนเนาะแมนอ๋อม้านก็บ่มีดิม้านก็บ่มีอ๋ออโดยน้ยเนื้เตาไฟเนาะเงิกนก็จะประมาณนี้สองแล้วแหละเนาะฝานี่ซอตสอง,สอ,งออกมาเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะขังในเฮือนก็นจะประมาาน,นี่เน,ะ <c oughs> เนาะเพื่อน่าทำนี้ปุญญาใจบุญช่วยเหลือมานี่เล้กเฮือนเพื่อน่เนาเนาะยะ <c oughs> ถ้าลองตีต้อยเหลือ,อจะกั <c oughs> ะน้องทุกคนเป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกยากพอสมควรเลยเนาะ,ะตามมูบานนี่เขาเจ้า,จากับบอกเขาเนาะเะนั่งเขาอยู่นี่นั่ง เขาจะทายอยู่นี่แต่ว่า่ายผู้ะว่ามันนั่นเขาเจ้าตัดเนาะเขาก็เลยมาพากันไปนางทุกนเยอะต่อนาะอ่าผัวเมียเป็นสไตล์นี่ทุกคนเนาะก็เลยว่าเฮ็ดบกกลุ่มกันอะไรเนาะเฮ็ดไทยเฮ็ดยังกระไดน้อยนะก็เลยอ่ามาพี่มานางอยู่พี่ใส่ลูก้ายไปทางไหนล้ว ไปไปยังหมูหูทอท้อตัวยาวหล่อจล่อใช่อันลูกเล่าไปทางไหนแล้วลูกเล่าอยู่เฮือนบุมบ้าเดี๋ยวมาอ่าเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวถ่ายลูกอัเล่ามาหน่อยหนึ่งก่อนนะทุกคนในเฮือนคนมาถ่ายในเฮือนยักแปลงเฮือนทุกคนอันน่ะข้าเจ้าก็มีไหไม่น่าบอกมีดินไฮดินน่าบอกบ่มีมีแต่ ดินพอเท้าเมเท้าอ๋อแบงไงเฮดไฮเนาะแม่ละอันดินเฮือนนี่เป็นของกระจ้าทีิแม่ละแม่เนาะไม่๋อเขามีแต่เดือนเดือนนี้เนาะดินไฮกับบ่มีบ่มีดินหน้ากับบ่มีบ่มีเราอันเฮดไฮมันไปเฮดใส้ดินพอเท้าแม่ละอ่าคิดว่ามีดินไฮแด้หวกบ่มีเนาะบ่มีเป็นตัวงวัวตัวควายมันยังมีบ่บ่มีจักโตเลยบ่มีเลย่ะเป็ดไก่มันยังมีดิมีอยู่มีเป็ดไก่เนาะมูมูก็มีที่บอก บ่มีบ่มีเนาะปกติอันไทยเฮานี่มักมีงัวหลายเนยะาะแม,ม่นละแต่ลาโบมีเนาะมาไหมโอเคเน่บอกลาเนาะเมื้อนี้เฮามาเห็นล้วเฮาจะเอาเงินให้ชว่วยเหลือลาวเอาไว้ซื้ออะไรอืมซื้อบีไข่ดาวน้อยนี่หรือว่าอ่าซื้อครบซื้อกินนนั่แหละบอกลานุนนเนาะ ตัวที่เราหนึ่นงตัวหนึ่งไงเยอะเราก้อยก็อยอยู่คอนเจอเดียอยู่บีเทียอยู่สอดอทู่ทอดนะแน่เฮ้ามาเห็นเราจะช่วยแสนกรีบนะ่ะเอาขอบใจมันไนดะ้ว่าเจ้าขอบใจมันไนดะ้ว่าเจ้าขอบใจมันได้น่อยอ่าก่าอันนี้เป็นเงินของปุญญาใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบอลประสงค์ออกน้ำเพิ่นมาช่วยเหลือครอบครัวที่ว่าทุกง,งานกันนะ นะเจ้าบอกบอกเล่าแล้วญาติลาบุงขอเนี่ยนอยจอนางยอติท้ายนางมื้อเนี่ยสาตัวป้านางสอเนี่ยเนาะกะนั้นน่ะแหละเด้อบ่ซั่นกะเฮาสิได้กลับก่อนเ้อเด้อบ่จเนี่ยอ่าเฮาสิได้กลับก่อนยเบิ่งถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยเหลือเฮาจะเข้ามาช่วยเหลือตมเจ้ายอมื้อน มื่อเนี้ยเราใช้ป๋อเราสาปเลามาได้จากตัวป๋าได้ด้นยนั่นแหละมื้อนี้กะเขาไม่เห็นเขาจะใช้เรือเบี่ยงต้นก็ได้เนืองถามมื้อหน้ามื้อได้มีปุญญ่จะบุญคนทรงมาอ่าต่างหัวต่างเฮือกหรือว่าช่วยมันยังก็ดีแล้วเขาจะเข้ามาตืิมเนืองดีใจบ่ามีผู้ช่วยน่ะท้อไอ้โรงเชียอะไรล่ะท่อ ต่างใจเฮียนหนังสือเน้อเฮียนมันเก่งๆเน้อเดี๋ยวนี้อยู่ประสีเน้อเลยละเฮียนมันเก่งๆเน้อมัอหน่าอ่านคำามาอาจจะเอาเครื่องนักเรียนกับปุวมมาพักเน้อต่างใจเฮียนเลยเล่ยเบิ่งแยังพอพอเป็นคนพิการเน้อกับแม่เลยเล่ย์นอกกับเข้าใจเบาไอ้เบ้าเน่อเข้าใจเนาะโอเคเอาไป่ช้เขาเก้ากันเน้อเข้าใจไอ้เบ้าเนอเาใจเข้เอาเข้าใจเน้อ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากะได้หูล่าเรียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือทางครอบครัวเพื่อนั่นเป็นคนพิการนะพี่น้องเนาะคือด่างเท้าเห็นน้ำกันนะผัวกับพิการแล้วกับเมียกับพิการเนาะตอนนี้เห็นเมียของเพื่อนั่นก็คือไปไปให้เนาะไปอัดเป็ดอัดไก่ไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่น่อแต่ว่าเสียเงาหอกเงาให้ไม่ยังกันแล้วเมื่อเรามีเมียเพื่อนันไปอัดไก่พอเลี้ยงสัตว์อยู่พุ่นนะก็เมื่อนี้ก็เลยเห็นแต่สองพาลูกเนาะทุกคนเนาะเพื่อนั่นไม่ลูกน้ำกันอ้วยสามคนทุกคนก็คือมี ผู้ชายผู้นึงลูกก็ห้องลงมากับผู้หญิงเนาะเราห้องลงมาอีกกับผู้ชายส่วนมาลูกสองคนก็ใหญ่แล้วไปเฮ็ดเรียกอยู่ทางนครหลวงจันทน์คนแหละเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาอยู่เนาะอ่าไปซื้เดือนฝากมาสามล้านกรี๊บเนาะทั้งสองคนเนาะสามล้านกรี๊บก็ประมาณห้าพันบาทเนาะทุกคนเนาะประมาณนั้นก็บสำหรับเพื่อนสร้างบ้านซองเพื่อนก็เป็นดังเที่ยวเห็นเนาะก็คืออยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ากำลังที่จะเฮ็ดอันบ่มีเนาะเพราะว่า ที่ผ่านมานีแต่เรื่องลูกมาเนาะเห็ดไทยเห็ดยังอีกอย่างกับเห็ดกับเห็ดบุคคลมูนะเป็นคนพิการเนาะเห็ดเพื่อนได้ซิปเปาตัวเองก็ได้หาเปาเพื่อนได้ลอยเปาตัวเองก็ได้หาซิปเปาประมาานั้นเนาะเพราะว่าเห็ดกำลังที่เห็ดมันบุคคอคนอื่นนะเอากับได้มาพอมัเพาะเช่นี้เนาะเทาก็ส่วนเหลือเพื่อนไปนึ่งแซนกิฟพี่น้องกับเป็นเงื่อนของปุญญาใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเนาะที่เพื่อนสม่ไว่าน้ำเข้าเพื่อนบประสงค์ออกน้ำเนาะ ขคอยเพื่อนจงอยู่ดีมีแห้งปลาสะจากลูกไพ้ขยบเนาะสำหรับที่เพื่อนไหนมาในครั้งนี้เท่าใดเนาะก็ขอกราบถวาตัวทานหอยเท่าพันเท่านะสาธุโอเคพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้เนะาะเบวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดแราจะยุ่งใส่ก็่าลืมให้ยกำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้าขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่นอ้อง